มีข่าวแพร่สะพัดจริงไม่จริงต้องสอบทานมีข่าวแพร่สะพัดว่าพรรคก้าวไกลไปฮั้วหลีกทางให้นายกหน่อยโยลดา
อืม ค่ะ อืม
จากค่ายแป้งมันโคราชจะไม่ส่งคนลงนายกอบจโคราชจริงหรือไม่ในช่วงหน้า
ค่ะ ช่วงหน้า จะมาหาคำตอบชัดๆกันนะคะ
เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ถ้าพูดถึงการเมืองท้องถิ่นโฟกัสไปที่โคราชอาจกล่าวได้ว่าก้าวไกลที่โคราชแตกเป็นสิ่งเสี่ยง
เละเลยอ่ะ
แตกเป็นสิ่งเสี่ยงเรื่องของเรื่องมาจากการหาคนลงสมัครนายกอบจโคราช
อืม ค่ะ
ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกเลยนะครั้งแรกเลยพรรคก้าวไกลก็ตั้งใจจะส่งคนลงนายกอบจโคราชก็มีคนไปเสนอตัวไปสมัครไปรับอาสา
หลายคนนะสามคนอ่ะ อืม
ก็มีคนไปเสนอตัว
ค่ะ
กลไกของพรรคก้าวไกลก็แข็งขันส่งระดับเลขาธิการพรรคคุณคุณอภิชาติสิริสุนทร
คุณอภิชาติสิริสุนทร
ไปที่โคราชไปเปิดโรงแรมไปสอบสัมภาษณ์
ค่ะ ค่ะ
ไปเช็ควิสัยทัศน์อะไรต่อมีอะไรของคนที่เสนอตัว
อืม ค่ะ
แต่สุดท้ายแต่สุดท้ายฟังไปฟังมา
ไม่ถูกใจ
พรรคก้าวไกลทำท่าจะไม่ส่งคนลงนายกอบจโคราชเลย
ค่ะ
แต่คราวนี้มันก็เกิดปัญหาสิครับก็จะมีก้าวไกลที่โคราชบางกลุ่ม
ค่ะ
เขาเงื้อค้างเขาหาเสียง
อืม เขาลงพื้นที่มารออะ
เขาปรูพรม
นำร่องอ่ะ
เขาทำพื้นที่มาตามสมควรเขาทำพื้นที่รอไว้แล้วล่ะ
ค่ะ เขาเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลด้วยนะอืม
แล้วเขาก็เป็นคนทำงานที่แข็งขันเป็นแกนงานโคราชของพรรคก้าวไกลแล้วเขาก็เสนอตัว
ค่ะ อืม
จะลงนายกอยู่ๆทำท่าจะไม่เอาใครลงแกนงานคนนั้นของก้าวไกลที่โคราชก็ตัดสินใจก็เหวอตัดสินใจลุยเดี่ยว
ก็เหวอสิ ไม่มีพรรคก็ไม่เป็นไร จะลง จะเดินหน้าต่อ
จะลงในนามจะลงในนามอิสระ
ใช่ จะเดินหน้าต่อ เพราะเขาเดินลงพื้นที่
นั่นก็คือนั่นก็คือคุณกอล์ฟมารุตชุ่มขุนทศเจ้าของร้านคลาสคาเฟ่
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ปัญหามันมันไม่จบแค่นั้นสิ
อืม
มันเกิดข่าวแพร่สะพัดในโคราชว่าศูนย์กลางอำนาจของก้าวไกล
เขาจะไม่ส่ง
เอานายกอบจโคราชไปพันกับเกมการเมืองระดับชาติ
ค่ะ
จะไปฮั้วกับหน่อยโยลดา
ค่ะ
นายกอบจคนปัจจุบัน
ค่ะ นายกหน่อย
ก็เป็นเมียของประมุขค่ายแป้งมันนั่นแหละ
ค่ะ
เรื่องมันก็ไปกันใหญ่แต่ก็แฟร์ๆนะเราจะต่อสายไปที่
คุณอภิชาติสิริสุนทรค่ะ เลขาธิการพรรคก้าวไกลต้องมาอธิบายเรื่องนี้นะคะ
อืมสักครู่หนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
ประเด็น
พี่นายอยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ คุณอภิชาติค่ะ
สวัสดีครับ คุณดนัยคุณอมรรัตน์ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับครับด้วยความเคารพครับครั้งแรกพรรคก้าวไกลก็ตั้งใจจะหาคนไปลงนายกอบจโคราชมีการรับสมัครมีการสอบสัมภาษณ์มีการเช็ควิสัยทัศน์กันไปแล้วนะครับแต่อยู่ๆทำไมจึงล้มเลิกเรื่องที่จะส่งคนลงนายกอบจใช่ละครับทำไมล่ะครับเอาเอาเอากันจากตรงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับต้องนำเรียนอย่างนี้ครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับว่าจริงๆพรรคก้าวไกลเราเนี่ยก็มีความประสงค์จะส่ง
ครับ
ผู้สมัครนายกอบจทุกจังหวัดกันนะฮะเราก็มีกระบวนการในการเปิดรับสมัครใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ก็มีขั้นตอนในการรับสมัครในการสรรหาผู้ประสงค์จะลงสมัครนายกอบจซึ่งก็เป็นบรรทัดฐานเดียวกัน
ครับครับ
ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะฮะ
ครับ
ทีนี้ในกรณีที่มีข่าวนะครับว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยจะไม่ส่งนายกอบจโคราชแล้วก็
ครับ
ไปฮั้ว กับบ้านใหญ่หรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
หลีกทางให้ใครหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะฮะ
ครับ
ซึ่งผมก็ต้องนำเรียนยืนยันอย่างนี้ว่า พรรคก้าวไกลเนี่ย นะครับไม่ไม่มีการ จะไปฮั้วกับใครหรือไปหลีกทางให้ใครแน่นอนครับนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
พรรคเราก็ยืนยันว่าพร้อมนะครับที่จะส่งผู้สมัครนายกอบจโคราช
ครับ
และ ยังพร้อมที่จะพิจารณาผู้ที่สนใจ
ครับ
จะลงสมัครอยู่นะครับ
ครับ ครับครับ
ใครก็ตามที่ผ่านเกณฑ์นะครับแล้วก็ทันเวลา ในการสมัครนายกอบจเนี่ยเราก็ยินดีจะส่งนะครับพร้อมจะส่งอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ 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 ครับครับพูดกันตรงนี้พรรคก้าวไกลยืนยันที่จะส่งคนลงสมัครนายกอบจโคราชนะครับอืมอืมอืม
ครับหากว่า
เข้าใจถูกใช่ไหมคะ
ผ่านกระบวนการผ่านเกณฑ์การพิจารณาที่พรรคได้ตั้งไว้นะครับใครก็ตาม นะครับที่ประสงค์จะ สรรหานะครับแล้วก็ผ่านเกณฑ์แล้วก็ทันเวลาเราก็เราก็ยังยินดีที่จะ
โอเค ครับ
จะส่งครับพร้อมที่จะส่งครับไม่ได้มีการฮั้วหรือ
ครับ ครับครับ โอเคโอเคโอเค
หลีกทางให้ใครแน่นอนครับ
โอเคเท่าที่ทราบนะครับ มีคนเสนอตัวสามคนด้วยกันและหนึ่งในสามนั้นก็เป็นแกนงานที่แข็งแรงที่แข็งขันของก้าวไกลในพื้นที่โคราชนะครับทำไมเราเททั้งสามคนเราไม่เอาเลยแม้กระทั่งคนของ ก้าวไกลที่โคราชเองเราก็ไม่เอาอธิบายตรงนี้สักนิดสิครับมันเป็นที่มาของข่าวลือด้วย
ครับอย่างนี้นะฮะว่า ในรายทั้งสามรายที่สมัคร นะครับทั้งสามรายก็รวมคุณมารุตด้วยนะครับ
ครับ
เราก็ ผ่านกระบวนการสรรหาการการพิจารณาในหลายขั้นตอนเนี่ยเราก็ยังยืนยันว่า
ครับ
ทั้งสามท่านหรือแม้แต่ตัวคุณมารุตเองเนี่ยก็ไม่ได้ผ่านเกณฑ์การประเมินของพรรค
ค่ะ
นะครับส่วนเหตุผลเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่พิจารณาภายในครับคง
ครับ
ไม่เหมาะสมกับบังคับที่จะมาเปิดเผยต่อ
ครับ ครับ
อืม
สาธารณะครับ
ครับ ครับครับทั้งสามคน
ต้องขออนุญาต
ด้วยความเคารพครับทั้งสามคนที่เสนอตัวแล้วไม่ผ่านเกณฑ์นะครับก็จะมีกอล์ฟมารุตชุ่มขุนทศซึ่งก็หน่อเนื้อของก้าวไกลที่โคราชเองนี่แหละคนที่สองก็คือกิติชาวดีซึ่งเป็นหลานชายของกำนันป้อ คนที่สามเนี่ยที่เป็นผู้หญิงคนที่สามที่เป็นผู้หญิง ถามจริงๆ เป็นคนของนายกหน่อยโยลดาหรือเปล่าผู้หญิงคนนั้น
อันนี้อันนี้เราไม่ทราบเลยฮะเพราะว่า
อ้าว
เราก็ทำตามขั้นตอนที่โปร่งใสมีกระบวนการมีส่วนร่วมในหลายภาคส่วนนะครับเราก็เปิดกว้างสำหรับทุก ทุกคนที่ประสงค์จะจะสมัครนายกอบจในนามพรรคนะครับ
โอเคโอเคโอเค
โดยผ่านขั้นตอนนะครับ
โอเค อาทิตย์ที่นี้เออที่นี้สามคนที่เขาเสนอตัวแล้วที่เราไม่เอาอะนะฮะเอ่อคนหนึ่งก็คือกอล์ฟคนหนึ่งก็คือกิติหลานกำนันป้ออีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเอ่อผู้หญิงคนนั้นคือตัวแทนที่ทางหน่อยโยลดาเขาส่งมาหรือเปล่าถามจริง
อันนี้อันนี้ผมผมไม่ทราบเลยฮะว่าใครส่งไปบ้าง
ๆว่าว่าว่าเขาเป็น
ว่าเป็นใคร
เราก็ยังยืนยันว่าอ่าเราก็ยังยืนยันว่ากระบวนการสรรหาเราเนี่ยเราเปิดกว้างสำหรับ
ใคร
คนที่ประสงค์จะลงแล้วก็ผ่านเกณฑ์นะครับการพิจารณาของพรรค
ครับ ครับ
ถ้าผ่านเกณฑ์การพิจารณาของพรรคเนี่ย
ครับ ครับครับ
เราก็พร้อมที่จะส่งแต่ถ้าหากว่าไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยเราก็ยังเปิดกว้างที่จะพิจารณา
ครับ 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 ครับ
ครับเพิ่มเติมอยู่ครับ
ครับครับที่ไม่ผ่านเกณฑ์แม้กระทั่งกอล์ฟมารุตซึ่งเป็นคนของก้าวไกลเองที่บอกว่าไม่ผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์เรื่องความคิดหรือไม่ผ่านเกณฑ์เรื่องความสามารถครับ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ ผมขออนุญาต คุณดนัยคุณอมรรัตน์อย่างนี้ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นปัจจัยการพิจารณาภายในนะครับถ้า
ครับ โอเคโอเคได้ได้ได้
เอามาเปิดเผยคงไม่เหมาะสมนะครับขออนุญาตนะครับ
อ๋อได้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 
อืม
โอเคคำถามสุดท้ายครับก็คือเห็นบอกว่ายังจะเปิด รับ คนที่สนใจจะเสนอตัวนะครับจะเปิดรับไปจนกระทั่งถึงแค่วันที่สิบห้านี้เองหรือหรืออย่างไรครับ
คน
ก็ถ้าหาก มีผู้ประสงค์เพิ่มเติมนะครับก็ผ่าน คณะทำงานในระดับจังหวัดนะครับหรือแจ้งให้คณะทำงานระดับจังหวัดแจ้งความประสงค์ไปยังพรรคส่วนกลางเพื่อที่จะเปิดกระบวนการในการพิจารณาได้ครับยังยังไม่ปิด
โอเคโอเค โอเค
เลยทีเดียวครับพร้อมที่จะส่งครับถ้าหากมี
เฮ้ ครับ
คนที่ผ่านเกณฑ์แล้วก็ทันเวลาครับยินดีที่จะส่ง
โอเค ทีนี้ทีนี้คำว่าทันเวลาหมายความว่าใครสนใจจะต้องเสนอตัวภายในวันที่สิบห้าสิงหานี้ใช่ไหมฮะ
ก็ต้องเร็วที่สุดอ่าต้องเร็วที่สุดหมายถึงคำว่าทันเวลาเนี่ยหมายถึงว่าหนึ่งไม่กระชั้นชิด
ทันเวลาค่ะ
เกินไปสำหรับเวลาที่นายกอบจจะหมดวาระใช่ไหมฮะมีเวลาในการเตรียมการมีเวลาในการที่จะต้องมาทำ
ค่ะ อืม
แผนในการพัฒนาจังหวัดร่วมกันครับ
โอเคโอเค
ก็
โอเค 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 จึงขีดเส้นใต้ที่วันที่สิบห้าสิงหานี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอเคได้ครับได้ครับก็ต้องติดตามกันต่อไปครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
อ่ะ ค่ะขอบคุณนะคะคุณอภิชาติค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เลขาธิการพรรคก้าวไกลนะคะ
ฟังแล้ว งงๆเหมือนกันอ่ะ